สมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยนะครับจัดการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ นายพิริยะฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานเปิดการแข่งขันเปตองชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่สนามเปตองปั๊มถาวรโมบิลจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโดยมีนายอุดมโปร่งฟ้านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยนาวากาศโทสุทธิโรจน์ประพันธ์พัฒน์นายกสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยร่วมในพิธีปีนี้มีนักกีฬาจากทั่วประเทศเข้าร่วมชิงชัยกว่า สามพัน คนแบ่งออกเป็น แปด ประเภทได้แก่ทีมชายหญิงทีมอาวุโสหญิงอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปอาวุโสชาย ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปเยาวชนชายหญิงอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีและประเภทชุตติ้งหญิงชายซึ่งนักกีฬาอันดับ หนึ่งถึงแปด ของแต่ละรุ่นจะได้เป็นตัวแทนทีมชาติไทยและเยาวชนทีมชาติเพื่อเตรียมเก็บตัวฝึกซ้อมลงแข่งขันรายการระดับนานาชาติต่างๆต่อไปการแข่งขันจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับที่สนามเปตองปั๊มถาวรโมบิลจังหวัดสุพรรณบุรีครับ